คลิปนี้ผมจะมารีวิวพร้อมเปรียบเทียบการใช้งานแบตเตอรี่ Powerstack ขนาด ห้า แอมป์ของ Dewalt นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ล่าสุดของ Dewalt ที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้มารีวิวให้ทุกคนเนี่ยชมกันนะครับ เผื่อใครกำลังเล็งๆแบตเตอรี่ Powerstack นะครับขนาด ห้า แอมป์เนี่ยเพื่อมาใช้งานกับเครื่องมือไร้สายของเราอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องมือไร้สายเนี่ยสิ่งที่สำคัญพอๆกันนั่นก็คือตัวแบตเตอรี่ครับ เครื่องเนี่ยจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่ที่เราใช้งานด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาแบตก้อนนี้มารีวิวนะครับ ผมก็ไปดูรีวิวต่างๆมานะครับ ก็ไปดูในเรื่องของขนาดน้ำหนักต่างๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าแบตเตอรี่ขนาด ห้า แอมป์ทั่วไปนะครับ แถมราคาเนี่ยก็ยังจะสูงกว่าเกือบ สอง เท่าตัวเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเขาก็มีข้อดีแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีนะครับสำหรับในการใช้งานหนักๆได้ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบพร้อมกับรีวิว เท่าที่ผมจะพอรีวิวให้ทุกคนเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบตเตอรี่ตัวใหม่ของ Dewalt นะครับ เป็นตัว Powerstack ขนาด ห้า แอมป์นะครับ รุ่นของเขาก็คือ Dcbp520 เหตุผลอะไรนะครับ เราทำไมถึงต้องซื้อตัวนี้มาใช้ทั้งที่ราคามันเนี่ยแพงกว่าแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ทั่วไปนะครับ ถึงเกือบ สอง เท่าตัวนะนะครับ ตัวนี้ประมาณ สี่พัน หน่อยๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัว แฟกโวลต์นะครับ หก แอมป์เนี่ย ตัวนี้เนี่ยราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทำไมเราไม่ซื้อตัว ห้า แอมป์ธรรมดานะครับ ราคาถูกกว่า สอง เท่า หรือซื้อตัว หก แอมป์ไปเลยนะครับ ที่มีความจุมากกว่านะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ เปรียบเทียบกันเลยนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้ มารีวิวตัวแบตเตอรี่ Powerstack ห้า แอมป์กันก่อนนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าให้กำลังมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และให้งานเนี่ยครับทำสามารถทำงานได้มากขึ้นนะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ตัวแบตเนี่ยคือให้กำลังได้สูงสุดเลยนะครับ ในในในตัวแบตเตอรี่ในคลาสเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า lifetime หรือว่าอายุการใช้งานของแบตเนี่ยเพิ่มขึ้น สอง เท่านะ ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ทั่วไป สมมุติว่าแบตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยเราสามารถชาร์จได้นะครับ สามร้อย ครั้งนะครับ ตัวนี้จะชาร์จได้ถึง หกร้อย ครั้งนะครับ ดังนั้นการใช้งานมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สอง เท่าตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ
ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นแบตเตอรี่นะตัวนี้เลยนะมีแบบนี้เลยนะ
นี่นะครับผมจะเป็นแบตเตอรี่ Powerstack ขนาด ห้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปรียบเทียบกับตัวนี้ก่อน ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับ เหมือนพ่อกับลูกเลยนะ แต่ลักษณะจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะ รูปทรงต่างๆนะ ทีนี้เราเอามาเทียบกับตัวนี้เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ทั่วไปนะครับ ผมเป็นก้อนสีดำตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความสูงก่อน ห้า แอมป์ปกติเนี่ยจะสูงกว่านิดนึงนะครับ สูงกว่านิดนึง ส่วนความยาวนะครับ ความยาวตัว Powerstack ยาวกว่า ความกว้างเนี่ย เท่าที่ผมเทียบดูนะครับ Powerstack กว้างกว่านะครับ กว้างกว่า เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ในเรื่องของรูปทรง แต่ถ้าเราเอามาเทียบกับตัว หก แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู หก แอมป์ ความสูงหรือว่าความยาวนะครับ สูงกว่า หก แอมป์แฟกโวลต์หน่อยนึงนะครับ ในส่วนของความกว้าง ก็พอๆกันนะครับ ความกว้างของตัวนะครับ ทีนี้ความหนานะครับ เรามาดูความหนา อ่า จะต่างแล้วครับ ความหนาเนี่ยคือ Powerstack เนี่ย จะหนาน้อยกว่านะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องน้ำหนักกันบ้างนะครับ มาดูแบตเตอรี่ทั่วไป ห้า แอมป์ก่อนนะครับ จะหนักอยู่ประมาณที่ หกร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ มาดูตัว Powerstack ห้า แอมป์กันนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กรัมนะครับ ก็ต่างกันก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ประมาณไม่ถึงร้อยกรัมด้วยนะ มาดูตัวแฟกโวลต์ หก แอมป์นะครับ ตัวนี้ หนักอยู่ หนึ่งกิโลกับ ห้าสิบแปด กรัมนะครับผม อันนี้ก็เป็นในเรื่องของน้ำหนัก ถัดมานะผมจะมาทดสอบในเรื่องของความแรงหรือว่าประสิทธิภาพการทำงานของตัวแบตเตอรี่นะครับ โดยผมจะชาร์จแบตเตอรี่ทั้งสามตัวเนี่ยให้เต็มทั้งหมดเท่าๆกันเลยครับ โดยสิ่งที่ผมจะทดสอบอันแรกเลยเนี่ยคือการใช้ตัวไขควงกระแทกนะครับ ยิงสกรูยาวประมาณ ห้า นิ้ว อัดเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า ระยะเวลาที่เขายิงได้เนี่ยจะ มากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยผมจะไม่มีการกดนะครับ ผมจะแค่ประคองไม่ให้ตัวหัวสกรูมันหลุดเท่านั้นนะครับ ผลที่ได้ในครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ จะเห็นว่าตัว Powerstack เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้า วินาที ส่วนตัวแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ทั่วไปหรือปกติอยู่ หก วินาทีนะครับ ต่างกันแค่ หนึ่ง วินาที ถัดมานะผมมาทดสอบกับตัวไม้เนื้อแข็งนะครับ ซึ่งอันนี้จะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ตัว Powerstack เนี่ยคือชนะเลยครับ ชนะทั้งตัว แฟกโวลต์ และตัว แบตเตอรี่ ห้า แอมป์แบบทั่วไปด้วยนะครับ ถึงประมาณ สาม วินาทีนะ ซึ่งพอเราใช้งานมันหนักๆยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างของประสิทธิภาพของตัวแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม มาทดสอบอีกอันนึงก็คือการใช้ตัวสว่านนะครับ เจาะไปเนื้อไม้ที่มีความหนาประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้เห็นความแตกต่างได้นะครับ ตัว Powerstack เนี่ยก็ชนะนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว แฟกโวลต์ แล้วก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึงวินาทีนะ แต่ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น ตัว ห้า แอมป์ทั่วไปนะครับ จะเห็นว่าก็ต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการทดสอบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจน แต่ว่าก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราจะใช้อ้างอิงได้นะครับ ถ้าใครต้องการให้เห็นภาพมากกว่านี้เนี่ย อาจจะต้องเอาไปใช้งานที่หนักหรือว่ามากกว่านี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ดีแล้วก็เด่นของเขาเลยนั่นก็คือความร้อนหลังจากการใช้งานครับ โดยผมเนี่ยจะวัดอุณหภูมิเริ่มต้นก่อนนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิทั้งสามตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสามสิบเอ็ดองศานะครับ อันนี้ผมก็มาทดสอบตัวเครื่องวัดอุณหภูมิให้ดูด้วยว่าวัดอุณหภูมิเย็นเนี่ยมันก็จะติดลบนะครับ ส่วนถ้าวัดอุณหภูมิที่มีความร้อนนะครับ อุณหภูมิมันก็จะสูงนะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย องศานะครับ แสดงว่าเครื่องวัดตัวนี้สามารถใช้งานในการวัด ในงานนี้เพื่อเปรียบเทียบได้ครับ โดยวิธีการทดสอบนะครับ ผมก็จะเอาตัว แบตเตอรี่นะครับทั้งสามตัวเนี่ยมาทดสอบ เหมือนๆกันเลยนะครับ โดยการใช้งานหนักๆนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมก็จะยิงสกรูยาว ห้า นิ้วนะครับ อัดเข้าไปในเนื้อไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็ถอนด้วยนะครับ ทั้งยิงทั้งถอนเลย จากนั้นก็ต่อเนื่องนะครับ โดยการใส่กับเลื่อยวงเดือนขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็ตัดไปที่เนื้อไม้เนี่ยประมาณสัก ห้าถึงหก ครั้งนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับผมก็จะเอาตัวแบตเตอรี่เนี่ยไปเสียบกับตัว blower นะครับ หรือว่าเครื่องเป่าลม แล้วก็เป่าอยู่สักประมาณ หนึ่ง นาทีครับ ซึ่งเครื่องมือต่างๆที่ผมใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่กินกำลังแบตเยอะนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูอุณหภูมิเปรียบเทียบกันทั้งสามตัวว่ามันแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูตัวแรกนะครับ ตัว Powerstack นะครับ ก่อนใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศานะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ด องศา ก็เพิ่มมาประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเท่านั้นครับ ไม่เกิน สอง องศาด้วยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูตัว แฟลตโวลต์นะครับ หก แอมป์กันบ้างนะครับ ก็ทดสอบด้วยวิธีการเดิมเลยนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ ขั้นตอนเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่ได้นะครับ ผมขอบอกเลยนะครับ จะใกล้เคียงกับตัว Powerstack นะครับ สำหรับตัว แฟกโวลต์ หก แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกัน ก็เพิ่มมาประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเท่านั้นนะครับ ไม่เกิน ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัว แบตเตอรี่ขนาด ห้า แอมป์เซลล์ปกติกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ทดสอบเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก องศาเลยนะครับ จากเดิมอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย ตัวนี้จะได้ถึง สามสิบหก องศานะครับ โดยประมาณ ซึ่งถ้าใครเคยใช้งานแบตเตอรี่บ่อยๆ จะทราบดีนะครับ ถ้าเราใช้งานแบตเตอรี่หนักๆ ใช้งานนานๆ แล้วก็ใช้จนหมดเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จได้เลยนะครับ เพราะบางทีเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะเตือนนะครับ ให้เราเนี่ยเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปให้มันเย็นตัวก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับของตัวแบตเตอรี่เซลล์ปกติที่ผมเคยเจอ หลังจากที่เราใช้งาน ในการทดสอบที่เหมือนเหมือนกันมานะครับ ระยะเวลาการใช้งานต่างๆเนี่ยเท่าๆกันนะครับ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างว่ามันลดไปอย่างไรบ้างนะครับ มาดูตัวแรกขนาด หก แอมป์แฟกโวลต์นะครับ แบตเตอรี่ไม่ลดนะครับ ยังอยู่ สาม ขีดเท่าเดิมนะครับ ตัว Powerstack ห้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ก็ยัง สาม ขีดเท่าเดิมนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัว ห้า แอมป์นะครับ ธรรมดาทั่วไปนะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่จะลดไป หนึ่ง ขีดนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งข้อมูลที่เปรียบเทียบได้ว่าตัว ห้า แอมป์แบบ Powerstack กับ ห้า แอมป์ธรรมดาเนี่ยนะครับ จะ ให้กำลังที่แตกต่างกันนะครับ แบตเตอรี่ของตัว Powerstack ห้า แอมป์เนี่ย จะลดน้อยกว่าหรือว่าช้ากว่าตัว ห้า แอมป์ธรรมดานั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปภาพรวมคร่าวๆนะ จากที่เราได้ทดสอบมาทั้งหมดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัว Powerstack ห้า แอมป์กับตัว Flag Volt หก แอมป์นะครับ จะเห็นว่าประสิทธิภาพต่างๆ เรื่องของการทดสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังที่ได้ รวมถึงความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัว หก แอมป์ Flag Volt ตัวนี้นะครับ จะมีข้อพิเศษกว่า ห้า แอมป์ของ Powerstack คือว่าสามารถใช้กับเครื่องมือได้ถึงขนาด หกสิบ โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Powerstack ห้าแอมป์ตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะสำหรับเครื่องมือช่างที่ขนาดไม่เกิน ยี่สิบ โวลต์นะครับ ดังนั้นเราก็ควรเลือกให้เหมาะสมระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ เรื่องของขนาดเรื่องของการใช้งานนะครับกับเครื่องมืออะไรนะครับ ดังนั้นก็เลือกสามารถเลือกใช้ได้ สอง ตัวนี้นะครับ ราคาใกล้เคียงกัน แล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันบางบางการทดลองจะเห็นว่าตัวนี้อาจจะชนะอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามาเทียบกับตัว ห้าแอมป์ธรรมดากับตัว Powerstack ห้า แอมป์เนี่ยจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังเรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้นและการกินแบตนะครับ ก็จะแตกต่างกันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้ราคาแตกต่างกันนะครับ ประมาณเท่าตัว แต่จากคุณสมบัติที่ได้เปรียบเทียบแล้วนะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็มีข้อดีที่เราสามารถจะเลือกมาใช้งานได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อดีที่เราจะได้นะครับ ตัวนี้ ดังนั้นเราก็ควรเลือกใช้งานให้เหมาะสมกับหน้างานของเรานะครับ ถ้าหน้างานของเราเนี่ยต้องการใช้งานหนักๆ ใช้ระยะเวลานานๆนะครับ ผมก็แนะนำตัวเป็น Powerstack ขนาด ห้า แอมป์ตัวนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการเลือกใช้งานได้นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวใหม่ของ Dewalt ตัวนี้นะครับ Powerstack ห้า แอมป์ ยี่สิบ โวลต์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบการรีวิวแล้วก็การทดสอบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ